ศาลพิพากษาประหารชีวิตสาวปากีสถานส่งข้อความภาพล้อเลียนศาสดาโมฮัมหมัด ศาลพิพากษาประหารชีวิตวันที่ 20 มกราคม 2563 การ์เดียนและสเตรทไทม์รายงานกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางหลังจากศาลในเมืองราวัลปินดี แคว้นปัญจาบทางตอนเหนือของประเทศปากีสถาน พิพากษาประหารชีวิตนางสาวอนิกา อธิกะ หญิงชาวมุสลิมอายุ 26 ปี ด้วยการแขวนคอ ตามความผิดในข้อหาหมิ่นศาสนาอิสลาม จากกรณีส่งข้อความและภาพล้อเลียนศาสดาโมฮัมหมัด รวมทั้งโพสต์สถานะบนแอปพลิเคชัน WhatsApp ด้วยเนื้อหาซึ่งเข้าข่ายลบหลู่ และนำไปสู่การจับกุมนางสาวอาทิกะในปี 2563 ทั้งนี้ปากีสถานเป็นประเทศที่มีบทลงโทษเด็ดขาดในคดีหมิ่นศาสนาอิสลาม มีผู้ต้องสงสัยมากถึง 80 คนถูกดำเนินคดีในข้อหาดังกล่าว และกว่าครึ่งเผชิญหน้ากับโทษจำคุกตลอดชีวิต หรือประหาร อ่านแล้วรู้สึกเศร้าใจเหลือเกิน แล้วก็ไม่เข้าใจว่านี่คือสิ่งที่มุสลิมไทยต้องการหรือ เห็นไปสนับสนุนรัฐอิสลาม เห็นไปสนับสนุนพวกที่เคร่งศาสนาอิสลามเหลือเกิน ประเทศไทยแสนสุขสันต์ มีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาในการใช้ชีวิต มีชีวิตเยี่ยงเทวดานางฟ้าอยู่บนสวรรค์ แต่เหตุไฉนถึงไม่พึงพอใจในสภาพเป็นอยู่ ดิฉันงงนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด สวัสดีค่ะ